สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเนาะครับเนาะ ป่าคุณตาวิถีไทย เช้านี้ เอาต้นไม้อะไรมาให้ชมอีกหรือว่าซั่น นี่ท่านผู้ชมนี่ กำลังฮิตติดชาร์ตเลย นี่เห็นบ่นี่ฮกหลง ฮกหลงนี่ เป็นชื่อของ เทพของชาวจีนเขาได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มีกวนอู มีฮกหลง ปาทิโทที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่ง อยู่ในเน็ตแม่นหยังนี่ฮกหลงนี่ แปลตามชื่อของภาษาจีนเขานี่มันหมายถึง คงเบ้งได้ ผู้ที่มีปัญญาชาญฉลาดหลักแหลม ปา คือคักแท้คุณตาวิถีไทยมื้อนี้ คักได้ เอาต้นไม้มงคลมาให้ชมแต่เช้า แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เขากำลังฮิตกันอยู่เนาะฮิตกันอยู่นี่ฮกหลงนี่กำลังกัดสีสวยงามนักแลเพิ่นว่าเดี๋ยวหันมาเบิ่งนี่เห็นบ่นี่เป็นแต้มๆสีสัน <laughs> ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ยว่าซั่น ต้นฮกหลงนี่น่ะถ้าเอาไปปลูกไว้บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมคงจะดีไม่น้อยเพิ่นว่าเพราะว่าอย่าง เวลาที่ลูกค้ามาเห็นเพิ่นก็บอกว่าโอ้ โรงแรมอันนี้คืองามแท้เป็นตะแพงแท้โรงแรมอันนี้ <laughs> เป็นตะแพง ในที่นี้นี่หมายความว่าบ่แม่นราคาแพงนะ คือน่ารักโรงแรมอันนี้ หาต้นไม้อะไรที่มันน่ารักน่ารักมาปลูกตรงบริเวณป้ายเพิ่นบอกว่าโอ้มันช่างดีอะไรนักหนานักแลเพิ่นว่าได้การได้ท่านผู้ชมเอ้ย แล้วกะบ่แม่นมาปลูกที่บริเวณป้ายโรงแรมเท่านั้นผู้จัดการเมา ผมยังเอาไป ปลูกไว้ที่ข้างใน สวนต้นไม้มงคล เวลาที่ลูกค้ามา กินข้าว เที่ยงข้าวเย็น หรือว่าข้าวเช้านี่ก็สิมองออกไปข้างนอก ซึ่งเป็นต้นไม้ซึ่งเป็นสวนต้นไม้มงคลเต็มสวนอยู่เนาะและก็มีต้นหนึ่งที่เด่น เป็นสง่าอยู่นี่ก็คือฮกหลง ปาทิโทวันนี้คือมาสวยงามเพิ่นว่า ผู้จัดการ ต้นฮกหลงที่อยู่ในสวนนั่นน่ะ ทางโรงแรมมีจำหน่ายไหมเพิ่นว่าอันนี้บางแขกที่เพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นยังบ่ฮู้เนาะ มาใหม่ๆเด้ยังมาใหม่ๆยังบ่ฮู้ มีจำหน่ายหรือเปล่าเพิ่นว่าก็บอกโอ้ บ่มีครับว่าซั่น โรงแรมของเราไม่มีนโยบายในการขายต้นไม้มงคลครับท่านว่าซั่นอ้าวแล้วกันบาดนี้ <laughs> ผิดหวังคืออยากได้เอาไปปลูกว่าง่ายๆไปฮกหลงที่อื่นก็สวยงามอยู่แต่ที่โรงแรมนี่มันงามมันงามนี่กำลังกัดสีกำลังสวยงามเลยว่าซั่น เบิ่งโน้นนี่ใบนี้ก็ยังชราภาพแต่ก็ยังมีความสวยสดงดงามอยู่ ใบน้องของเขานี่ขึ้นมานี่แห้งสวยกว่าเนาะแล้วก็มีตัวซ้อนขึ้นมาอีกได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่สีซ้อนขึ้นมาอีกได้นี่ บัดนี้ถึงเวลาจัดกิจกรรมแล้วเนาะในโรงแรมเพิ่นนี่เพิ่นมาจัดประชุมอบรมสัมมนาเชิงวิชาการอะไรของเพิ่นนั่นแหละ กำลังสิเก็บของทั้งถึง ผู้จัดการให้พนักงานขึ้นมาบอก ท่านครับฮกหลงกำลังรอท่านอยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านล่างครับมาสั่นอ้าวแล้วกันเพิ่นสิขายให้บ่วะ คิดอยู่ในใจเพิ่นสิขายให้เอ้า ได้การได้การมือแรกถามเบิ่งว่าบ่ขาย มื้อนี้คือสิขายให้ก็ดีใจนะดีใจสิยินดีซื้ออยู่แล้วมันงาม <laughs> พอมาปุ๊บนะเช็คบิลเรียบร้อยเรียบร้อยเบิดละ ท่านครับนี่คือของชำร่วยที่ทางโรงแรมจะมอบให้ท่าน เป็นกระเช้าของชำร่วยต้นไม้มงคล ที่มีชื่อว่าฮกหลงครับอ้าว ป้าดีใจขนาดท่านไม่ได้ขายหรือไม่ครับ โรงแรมของเราไม่มีนโยบายในการขาย แต่โรงแรมของเรา มีนโยบายในการที่จะคืนกำไรให้ลูกค้า ปา ทิโท ดีใจขนาดดีใจขนาดอ้าวบาทนี่เราจะคิดถึงท่านถ้าหากว่ามีการจัดกิจกรรมอะไรที่อยู่ใน สถานที่ OR แบบนี้ว่าซั่นแบบจัดประชุมเป็นอย่างต่างๆนี่แหละ <laughs> ขอบคุณท่านมากที่คิดถึงเรา ผู้จัดการเพิ่นมีแผนในการที่สิประชาสัมพันธ์โรงแรมของเพิ่นแบบแยบยลก็คือว่า เอาป้ายโรงแรมชื่อเพิ่นนี่ชื่อเพิ่นโรงแรมนี่ พ่นสีลงไปในกระถางกระเช้ามงคลอันนี้ ในกระถางกระเช้าต้นไม้มงคลอันนี้ ไปอยู่ใส ป้ายชื่อโรงแรมเพิ่นก็สิไปอยู่หั่นว่าง่ายๆไปโอ้ เป็นแผนการประชาสัมพันธ์โรงแรมแบบแยบยลที่สุด ต้นฮกหลงนี้ท่านได้แต่ใดมาอ๋อ ก็ไป จัดกิจกรรมที่โรงแรมนี่สิเพิ่นว่าถึงได้ เอาโรงแรมไหนหนาวันบอกนี่ไงนี่ไงนี่ไงป้ายชื่อโรงแรมนี่ไงติดอยู่ในกระถางนี่ไงว่าซั่น <laughs> ป้าที่โทฟ้าวไปได้ เดี๋ยวฮกหลงสิเบิดก่อน <laughs> ผู้จัดการเพิ่นบอกว่า บางคนบอกว่ามีแล้วฮกหลงที่บ้านมีแล้วอยากได้ต้นไม้อื่นๆมีไหมมีนะอย่างเช่นเงินไหลมาชมพูนี่เห็นบอกเงินไหลมาชมพู หรือจะเป็นต้นใบเงิน ต้นเงินใบดำนี่ ต้นนาคใบดำหรือจะเป็น โชค9ชั้นเห็นบอกกำลังสิผลิดอกออกใบนี่ท่านผู้ชม ผลิดอกนี่เนี่ยเขาเรียกว่ากำลังสิเป็นมงคล หรือจะเป็นต้นนี้นี่เดหลีด่าง หรือจะเป็นต้น บัวสวรรค์ดอกบัวสวรรค์ พญาเสือโคร่งนะ แผ่บารมี นี่หรือจะเป็นต้นนี้นี่ ต้นคล้าพลอยไพริน คล้าแววมยุรา กนกรายไทยนะหรือจะเป็นต้นนี้นี่ ภูราชินีหินอ่อน หรือว่า นี่ บทไอ้นางพญาค้าทอง หรือจะเป็นเสน่ห์จันโกเมนเห็นไหมนี่สวยๆทั้งนั้นเลย ได้เลือกได้หรือจะเป็นแก้วสารพัดนึกเราก็สามารถที่จะให้เป็นกระเช้าของชำร่วยให้ท่านได้ว่าซั่นป้าที่โท ได้การได้การ บาทนี้ นายห้างทอง คุณตาวิถีไทย ต้นฮกหลงต้นนี้นะมันงาม ถ้าผมเอาไปปลูกไว้ใน กระถางมังกรอยู่หน้าห้างทองคือสิขักว่าซั่นคือสิได้การ ของงามๆต้องคู่กับมังกรเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ใบยังน้อยได้นี่ถ้าใบมันใหญ่ๆขึ้นนี่สีมันก็สิแจ่มออกแจ่มออกแจ่มออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วผมก็จะเอาไปทำเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าอย่างเพราะว่าลูกค้านี่คือผู้มีพระคุณเพิ่นว่าอ้าวแล้วกันนะแม่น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  เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่า นายห้างทองก็มีแผนการที่สิประชาสัมพันธ์ ห้างเพิ่นคือกันโดยพิมพ์นะ ปิ้นหรือว่าพ่นชื่อห้างทองเพิ่นเนี่ยติดอยู่ในกระถางอันนี้นะโอ้โหได้การได้การ กระถางต้นไม้มงคลอันนี้ฮกหลงอันนี้ไปอยู่ใส ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นโซฟาหรือว่าตู้โชว์อะไรก็แล้วแต่ ป้ายชื่อห้างทองเพิ่นก็สิไปอยู่หั่นนะไปอยู่หั่นเอาปฏิทินเด้ เลิกแจกแล้วบอกปฏิทินเด้เป็นช่วงที่ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่เพิ่นบอกว่า เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยว่าเอาเนี้ยแจกได้ตลอดทั้งปี <laughs> บาดนี้ มาโรงเรียนในระดับประถม โรงเรียน คุณครู ยกเอากระถางต้นฮกหลงอันนี้เข้ามานักเรียน วันนี้คุณครูจะพาพวกเธอวาด และก็ระบายสีต้นฮกหลง บอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่กำลังฮิตที่กำลังนิยมกันอยู่ โอ้ วิถีไทยบอกว่า ครูครับ ทำไมมันสวยจังเลยเพิ่นว่า สวยบอกวิถีไทยเธอวาดได้ไหม วาดได้นี่ใบนี่พอวาดได้แต่ลายของเขานี่มันรู้สึกว่าจะวาดยากสักหน่อยครับคุณครูครับมันบ่แม่นยากมันบ่แม่นง่ายล่ะยากล่ะมันยากเลยล่ะนะป้าที่โธ ครูครับถ้าผมโตขึ้นนี่ผมจะเอาต้นฮกหลงนี่ไปเป็นต้นไม้แบบ ส่งเสริมอาชีพค้าขายได้ไหมครับคุณครู ครูบอกว่าดีมากวิถีไทยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย หลายๆครอบครัว ขึ้นมาจากกรุงเทพนะมากลับมาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง โรงงานปิดนะ โรงงานหลายโรงงานปิดเลิกจ้างบริษัทเลิกจ้างพนักงาน ตกงานต้องกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง แล้วก็มาทำมาหากินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เปิดร้านขายนั่นขายนี่และก็บางครอบครัว ขายต้นไม้มงคลส่งขายทางอินเทอร์เน็ตก็มีเห็นว่าดีมากวิถีไทย และคุณครูก็ขอแนะนำเธอให้เอาต้นไม้อื่นๆมาปลูกด้วยนะอย่างเช่นโชคเก้าชั้นเงินไหลมานี่ หรือต้นอื่นๆที่มีความเป็นมงคล มา ปลูกด้วย เวลาที่ลูกค้าถามหาเนี่ยจังสิได้พบได้เจอจังสิบ่ได้คาดว่าง่ายๆไป เพราะว่าเวลาลูกค้ามาซื้อของนี่เพิ่นก็จะถามหาต้นไม้อื่นๆอยู่แล้วเห็นมาครับวิถีไทย10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก วิถีไทยก็ไปเปิดร้านขายต้นไม้ ชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคล บัดนี้ คุณครูเพิ่นบอกว่าได้ยินว่ามีคนมาเปิดร้านวิถีไทยไม้มงคล อยู่ที่นี่ ไม่คิดว่าจะเป็นเธอนะวิถีไทยนะว่าซั่นผมนี่แหละครับครูครับ ผมนี่แหละครับ อ๋อ ไหนเธอเอาต้นฮกหลงมาให้ครูสิครูจะอุดหนุนเธอสักกระถางหนึ่งว่าซั่นวิถีไทยก็ยกฮกหลงมา ครูครับวันนี้ผมไม่ขายครับแต่ผมจะมอบให้ครู เนื่องในโอกาสวันครูนะครับ เอา <coughs> คุณครูบอกว่าขอบใจหลายๆเด้อวิถีไทยเด้อ ให้เธออยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า ให้เธอเจริญก้าวหน้าในกิจการร้านวิถีไทยไม้มงคลเธอเด้อ ขายทั้งนอกประเทศทั้งในประเทศ วิถีไทยกะพนมมือขึ้นรับพร บัดนี้มาในระดับมหาลัยได้บัดนี้ระดับบัณฑิตศึกษา อาจารย์ เพิ่นบอกว่านิสิตนักศึกษาคือห้องนี้เฮียนภาคเสาร์อาทิตย์นะเป็นภาคพิเศษภาคสมทบก็ว่าได้เนาะ <laughs> วิถีไทยก็มาเฮียนอยู่ห้องนี้แหละ หลังจากที่จบป.6 แล้วก็ไปหารับจ้างรับบ่ายอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองหลวง เมืองกรุง จนอายุ21 ปีนะคัดเลือกทหารว่าง่ายๆไปก็มาคัดเลือกทหารบ่ติดเพราะความสูงบ่ได้ <laughs> ความสูงบ่ให้ก็เลยมาเรียนกศน.เสาร์อาทิตย์นะเรียนภาคไอเสาร์อาทิตย์นี่แหละกศน.พบกลุ่มพบหยังเฮ็ดงานรายงานส่งคุณครูนะพบกลุ่มเฮ็ดกิจกรรม แล้วก็ไปหาวิชาชีพเป็นชั่วโมงมาเทียบโอนนะม.3 ม.1 ถึงม.3 ก็เทียบโอนวิชาหนึ่งม.4 ถึงม.6 ก็เทียบโอนอีกวิชาหนึ่งเนาะเอาพิมพ์ดงพิมพ์ดีดนี่แหละไปเรียนเป็นชั่วโมงมา บาทนี้ พอมาเข้าภาค เสาร์อาทิตย์ มันสิไปนั่งเรียนกับเด็กๆนักเรียนชั้นภาคปกติก็บ่ได้แหละตัวเองเป็นนักเรียนโค้งเนาะอายุก็หลายแล้ว มาสอบเข้าภาคเสาร์อาทิตย์นี่แหละ ในห้องนี่มีหลากหลายอาชีพมีหลากหลายชนชั้นวรรณะ หลายคนก็บอกว่าโอ้นี่แล้วเป็นห้องที่เปิดโอกาสให้กับผู้ที่อยากศึกษาหาความรู้บางคนมีใบปริญญานี่ 3-4 ใบละเนาะแต่ก็อยากรู้อยากมีความรู้อยากมีเพื่อนอยากมีอะไรเนาะก็มาเรียนอีก มาเรียนอีกนี่วิชาพฤกษศาสตร์นี่พฤกษศาสตร์นี่เอกพฤกษศาสตร์ว่าง่ายๆไป <laughs> ครูส่งข้อความเข้าไปทางแอปพลิเคชัน LINE ติ้ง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 นิสิตนักศึกษา สัปดาห์หน้า ครูอาจารย์จะให้พวกเธอรวบรวมแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับต้นฮกหลงอันนี้มาเนาะไปหามาข้อมูลอยู่ใส ใครเขียนไว้ในเล่มไหน มีนักวิชาการหรือว่ามีปราชญ์ชาวบ้าน มียูทูบเบอร์เขียนอะไรไว้ยังไงไปหามาเด้อไปหามา อ้างอิงเพิ่นแน่ได้มาจากไหน ลงไปพื้นที่ ไปหายาพ่อผู้ใหญ่ ยาพ่อกำนันอยู่ในวัด หลวงตาเนาะว่าเพิ่นมีข้อมูลเกี่ยวกับ ต้นอันนี้หรือบ่เพิ่นมีอยู่บ่ก็สิมักปลูกได้ต้นงามๆนี่ สิมักปลูกมักหยังนะ บัดนี้พอวันเสาร์อาทิตย์มาอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ นี่ วิถีไทยเธอจะต้องออกมา present หน้าห้องคนแรกว่าซั่นครับวิถีไทยออกมาพูดประวัติความเป็นมาของต้นฮกหลงเท่าที่ได้มา พอมาหมู่ก็เป็นคนถ่ายรูปหมู่ก็เป็นคน จดบันทึกข้อมูลอันใดที่เป็นข้อมูลคล้ายกันอย่างเช่นว่าวิถีไทยรายงาน present เสร็จแล้วเพื่อนก็เข้ามานะใครได้ข้อมูลอะไรก็มา แชร์มา present นะบันทึกไว้ จนรวบรวมเป็นเล่มเรียบร้อยละ ว่าพร้อมที่สิเอาไปใส่ในห้องสมุดใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ ต้นฮกหลงอันนี้ก็แค่เข้าไปในห้องสมุดนะจบเลยในเล่มเดียวนี้ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกโอ้ยุคนี้มันเป็นยุค สถานการณ์โควิดนะ อันตรายแม่นอยู่ดอก <coughs> คนเฮาเวลาที่สิเข้าไปในที่ชุมนุมชนคนจำนวนมากนี่ก็ต้องมีบัตรคิว มีเว้นระยะห่างมีผ่านจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิบ่ให้เกิน 37-38 องศา สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างก็จริงแต่ว่าเฮาก็บ่แน่ใจว่าคนที่เข้าไปใช้ห้องสมุดกับเฮานี่ย่างสวนทางเฮานี่ สิเป็นเชื้อโควิดหรือเปล่าเนาะมีเชื้อโควิดหรือเปล่า ก็เลยเอาจังซี่ซะ อาจารย์จะให้พวกเธอตั้ง เพจขึ้นมา Facebook Instagram YouTube TikTok <coughs> เพื่อที่สิลงข้อมูลเกี่ยวกับต้นฮกหลงอันนี้นะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับฮกหลงนี่ก็แค่เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา แล้วก็ตั้งแอดมินดูแลแต่ละช่อง <coughs> YouTube ก็ช่องหนึ่ง เว็บไซต์ก็ช่องหนึ่งเพจก็ช่องหนึ่ง Facebook ก็ช่องหนึ่ง แล้วก็ TikTok ก็ช่องหนึ่งวิถีไทยเธอเอา YouTube ไปว่าซั่นครับ <laughs> เวลาที่มีลูกเพจหรือมีคนที่อยากติดตามถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเขาก็จะคลิกข้อมูลเข้ามานะ เธอก็ตอบตัวไหนที่ยังตอบไม่ได้เธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาตอบนี่ต้องบอกแบบนี้ถ้ามีคนถามซื้อขายเลยนะขายเลยว่าซั่น ในการ ขอบคุณอาจารย์ และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้ที่รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับต้นฮกหลงอันนี้ไว้เนาะประวัติความเป็นมาจากประเทศใดชื่อจีน ชื่อแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรฮกหลงนี่ก็มีไว้พร้อมเขียนไว้ การขยายพันธุ์การผ่าหัวเพื่อการพาณิชย์เพื่อการค้า ปฏิโท ได้การขอบคุณอาจารย์มากๆบัดนี้อาจารย์ที่เห็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ต้นฮกหลงนี่นะ ตามอัตลักษณ์ของเขาแล้วนี่ชื่อของเขาเป็นมงคลอยู่แล้วเห็นบอกเหมือนกับเทพของชาวจีนเขาฮกหลงกวนอู เจ้าแม่กวนอิม ปีกินนรี พวกอะไรต่างๆเนี่ย เป็นมงคลเป็นต้นไม้สวยงามไม้ประดับไม้ใบไม้ดอกไม้ประดับ ถ้าผมจะเอาไปทำเป็นวัตถุมงคล ก็ดีคือกันเพิ่นว่าแต่คนที่ได้ไปนี่จะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมคิดดีทำดี เพิ่นว่าคิดดีทำดีแล้วก็ต้อง มีความกตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์เพิ่นว่าวัตถุมงคลที่ได้ไปนี่ก็จังสิมีฤทธานุภาพนะอาจารย์เพิ่นมีบทเรียนบทสอน บทคติเตือนใจให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้ไปยึดถือปฏิบัติเนาะวัตถุมงคลที่เฮ็ดจากฮกหลงนี่ก็จังสิมีฤทธานุภาพ นายห้างทองกับผู้จัดการ เพิ่นเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน ตรงกลางระหว่าง โรงแรมกับห้างทองนี่ สิเป็นร้านอาหารตามสั่งของคุณยายแล้วก็มีตินตินหลานเพิ่นนี่ซอยนะสองท่านนี่ก็จะไปกินอาหารร้านนี้ตลอดแล้วก็ไปซื้อต้นไม้อยู่ร้านนี้เป็นประจำมื้อนี้คือกันเพิ่นว่าเช้าๆมื้อนี้เนาะไปแต่เช้าแต่เช้าตอนสายๆมาเข้าทำงาน ไปหากินข้าว6 โมง 7 โมงบ่ทันได้เข้างานดอก <laughs> ไปยายกับข้าวเหมือนเดิมครับ ไปนั่งรอเลยจ้ายายบอกเอาตินตินน้ำเย็นๆไปเสิร์ฟคุณน้าทั้งสอง บาทนี้กับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการนี่ ข้าวผัดไข่ดาว มีแตงกวาเด้เย็นๆ 2-3 ชิ้นต้นหอม 2-3 ต้นแล้วก็มะนาวซีกพริกไทยแล้วก็มีน้ำซุป สดแซ่บๆนะสูตรฮ้อนๆอุ่นๆผู้ดีอุ่นๆฮ้อนหลายก็สูตรยาก <laughs> ส่วนกับข้าวเหมือนเดิมของนายห้างทองนี่กะเพรารวมไข่ดาว มีน้ำซุปพร้อมแซ่บๆคือกันนะปาทิโท มองเห็นภาพแล้วก็น้ำลายแตกซ่อๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้พอกินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญแหละ ยายแล้วก็เข้าไปข้างหลังนะหลังบ้าน ยกเอาต้นฮกหลงอันนี้ออกมาปาทุ10ต้น คนละ5ต้นพอไหม ยายบอกว่าดูซิมันเหมือนกับที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวหรือเปล่าฮกหลงต้นนี้10ต้นนี้สันปาทิโทงามงามยาย สวยกว่าคุณตาวิถีไทยอีกคุณตาวิถีไทยนี่เอามาแค่2ใบ ใบเล็กก็สวยอยู่เห็นว่าใบใหญ่ก็เริ่มชราภาพมากแล้วสีก็เริ่มจะอ่อนแรงลง <laughs> ขอบคุณมากนะยายว่าซะ happy ending เนาะเอาตินตินเอาขนมไปกิน ตินตินก็ยกมือไหว้ตามมารยาทของเด็กไทย เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและอวยชัยให้พรท่านนะให้พ้นจากโควิด -19 และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองท่านจากภยันตรายที่จากสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายที่สิพาท่านล่อลวงให้ทำบาป เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ นี่พระเอกของเรื่องก็คือฮกหลงบอนสีราชินีแห่งใบไม้ไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม